For a warm word and inspiration. And now is cutting ribbon.
2.35 million, and we believe 65 or 70% will come to Pattaya. Provincial Administrative Organization and Pattaya City. We organize this event.
Thank you คุณทิติพันธ์ And everyone on
กดไลค์ให้ผมภาพหนึ่งนะครับ
ในช่วงเดียวกันนะครับของปีที่แล้วจะเห็นว่า นักท่องเที่ยวมีอัตราการเติบโตที่สูงขึ้น ในปีที่ผ่านมาครับ จะเห็นว่า อินเดียเนี่ยจะอยู่ที่ top 5 ของเที่ยวนะครับในปี 2566 2567 แล้วก็ 2568 จะเห็น Market Seasonality นะครับ กลุ่มช่วงเดือนนี้ครับจะเป็นกลุ่ม Corporate ส่วนช่วงเดือนพฤษภาถึงมิถุนาครับจะเป็นช่วงพักฤดูร้อนนะครับของตลาดอินเดียปีใหม่ ส่วนเดือนมกราถึงกลางเดือนกุมภาครับจะเป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยวของชาวอินเดีย ชลบุรีเรานะครับ อยู่ในอันดับที่2ของความนิยมของตลาดอินเดีย นะครับจะเป็นกิจกรรมอาหารไทยแสงสียามค่ำคืน นวดสปา สูงสุดถึง 7,600 คนต่อวัน อันนั้นเป็น new high ของตลาดอินเดียเลย ใช้โซเชียลมีเดียเหล่านี้ในการค้นหาข้อมูล ของประเทศไทย สนใจนะครับก็จะเป็น สื่อออนไลน์ ที่ทางผู้ประกอบการ ก็มีการ จัด ทำโครงการ Living It Up in Thailand นะครับกลุ่มเซลล์โปรโมชั่นกระตุ้นการเดินทางต่างๆให้กับกลุ่ม MICE และ Incentive นะครับ ตามสคริปต์ตามนี้เลย
หลังจากนั้นนะคะจะเป็นช่วง refreshment นะคะ
Also trying to focus on the
ก็ ท่านนายกคะสำหรับเป้าหมายหลักๆของการจัดกิจกรรมในวันนี้ค่ะของสมาพันธ์เนี่ยค่ะเรามีเป้าหมายอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ก็อินเดียเนี่ยเป็นตลาดหลักของไทยนะแล้วก็เป็นตลาดหลักของชลบุรีพัทยา แล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยเราก็จัดงานแบบนี้ไปแล้วครั้งหนึ่งเราเรียกว่า Hotel X Attraction แล้วก็มี Indian DMC Indian DMC ก็คือหมายถึง Local Agent ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับซึ่งคราวที่แล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็จริงๆเรามีไป trade show 2หนปีนี้เนาะไปงาน OTM แล้วก็ SATTE เป็นงานใหญ่ทั้ง2งานซึ่งอันนั้นเหมือนเราไปเจอ เอเย่นอินเดียที่อยู่อินเดียจริงๆแต่วันนี้เราจะมาเจอคนที่อยู่ในเมืองไทยที่คือทำงานต่อรับจาก เอเย่นที่อินเดียอีกทีหนึ่งก็เหมือนเป็นโอกาสให้ buyer กับ seller เนี่ยเจอกันก็ wrap up business ต่อยอดจากที่ไปทำ sales call ไปทำ trade show ที่อินเดียมาแล้ว2หนนะครับครับ
คาดหวังอะไรกับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้บ้างไหมคะสำหรับทั้งนักธุรกิจเองแล้วก็ผู้ขายกับผู้ค้าเองเนี่ย
คือต้องเรียนอย่างนี้อย่างที่ทุกคนทราบนะครับผมว่าปีนี้ตลาดเอเชียเนี่ยเราเจอปัญหาค่อนข้างเยอะเหมือนอย่างที่ทุกคนทราบนะครับจีนเนี่ยตอนนี้หายไปเกินครึ่งนะฮะตลาดเกาหลีเนี่ยก็คิดว่าหายไปประมาณ 30% อันนี้น่าจะเป็นตลาดดาวรุ่งอันเดียวนะครับที่คิดว่ายังไม่ตกททท.ก็มี forecast มาปีที่แล้วเนี่ยเราได้อินเดียมาไทยเนี่ยประมาณ2ล้านคนปีนี้คิดว่าจะมี2,350,000 คนซึ่งเราก็คิดว่าตรงนี้ 70% เนี่ยจะมาพัทยานะครับก็เป็นตลาดหลักก็หวังว่าทุกคนที่มางานนี้ไม่ว่าเป็น buyer ไม่ว่าเป็น seller เนี่ยก็จะได้ธุรกิจเพิ่มขึ้นจากงานนี้แล้วก็แทนที่ทุกคนจะต้องไปนั่ง knock door ทีละออฟฟิศเนี่ยวันนี้มาทีเดียวเจอเลย 45 agent ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ประกอบการในชลบุรีในพัทยานะครับครับ